แวบ อ่า ก็กับสวัสดีทุกๆคนนะครับผมพบกับผมช่างเข็นจากช่องทีมงานช่างเต๋านะครับ
Control.
วันนี้นะครับผม ผมมาอัปเดตงาน ช่างเต๋านะครับผมแล้วก็ทีมงานนะครับผม ตอนนี้ก็เป็นการติดฝาเฟี้ยม นะครับผมเสร็จเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นทรงปัญญานะครับผมที่คลิปก่อนๆหน้านี้ยังไม่ยังไม่ทันได้ติดนะครับผมคลิปนี้ ผมมาถ่ายให้ดูว่าติดแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับผม มันออกมาลักษณะไหนนะผมบ้าน ฝาเฟี้ยมหลังนี้นะครับ หลังนี้นะครับผมเป็นไม้รวมนะครับผมไม้รวมไม้ทุกชนิดนะครับ ก็มีแต่ไม้ดีๆไม้เกรดเอนะครับผมเป็นไม้เก่า ทั้งหลังเลยนะครับผมไม้เต็งอะไรเยอะแยะนะครับ ตอนนี้ก็เอามาติดยังไม่ทัน ทำแต่งยังไม่ทันตกแต่งอะไรเลยนะครับผมก็ ยังจะ เหมือนยังมีคราบน้ำคราบตะไคร่น้ำติดอยู่ครับผมคราบดำก็ติดอยู่นะ หลังนี้ มีหนึ่งห้องนอนเอ้ยมีสองห้องนอนนะผมหนึ่งห้องโถงแล้วก็หนึ่งระเบียงนะครับ ที่เราเห็นอยู่นี้ก็คือประตูหลังของห้องโถงใหญ่นะครับ แล้วก็จะมีหน้าต่างตรงนี้นะผมเป็นหน้าต่างบานเดี่ยวนะผมเลื่อนเลื่อนเดี่ยวนะครับ หลังนี้ไม่เหมือนหลังก่อนๆนะครับผมหลังนี้ พิเศษก็นี่ครับ ตรงนี้จะเป็นทำลาย ลายยาว เอ่อลายขีดยาวเลยนะครับผม ทั้งหลังเอ่ออ้อมหลังเลยนะครับ พิเศษสุดหลังหลังก่อนๆหน้านี้ไม่มีนะครับผมหลังนี้หลังนี้มีทำมาให้นะครับ นี่ครับ แล้วก็ห้องโถงนี่จะเป็นหน้าต่าง สี่บานบานเปิดนะผมบานใหญ่เลยนะครับผม ตอนนั้นก็ไม่มีนะผมหลังนี้พิเศษมีให้เลยนะครับ นี่ก็จะเป็นทางด้านหน้าตรงนี้ก็จะเป็นระเบียงเดินยาวนะครับ ตรงนั้นก็จะเป็นประตูบานเลื่อนเดี่ยวห้องนอนนะครับผมเป็นประตูตัวนี้เป็น ประตูคู่นะผมบานเลื่อนคู่นะครับ ก็ตรงนั้นนะครับผมก็จะเป็น ห้องนอนเล็กนะครับผมห้องนอนเล็กนี่จะเห็นมีลายอยู่ใต้ฝาเฟียมใช่ไหมครับผม ลายเหมือนกันนะผมกับตรงนี้ นะครับ ทำลายใส่ไว้นะครับผมมันก็จะดูสวยขึ้นอีกขั้นหนึ่งเลยนะครับผม หลังๆก่อนนี้ไม่มีนะครับหลังก่อนหน้านี้ไม่มี นะครับตรงนี้เป็นระเบียงหน้านะครับ เป็นระเบียงหน้ายังพื้นก็ยังไม่ทันขัดนะผมเอาไว้ขัดทีหลังนะครับ ข้างบนนะครับ ดูรอบบ้านครับผมฝาเฟียมนะครับผมสวยแค่ไหน นี่ครับ ประมาณนี้ครับ ยังไม่ทันได้ตกแต่งมันเลยนะครับ อ่าแล้วก็ ตอนนี้ก็กำลังดำเนินการตอกตะปูยึดนะครับผมยึดกับตัวบ้านนะครับผม นี่ครับตอกตะปูยึดนะครับ ข้างบนก็ตอกแล้วก็ส่งหัวตะปูลงเรียบร้อยนะครับแต่ก็มีบางจุดนะครับที่ ยังไม่ทันได้ตอกนะครับ นี่ลายนะครับสวยครับพิเศษเลยนะผม หลังนี้ทำให้นะครับ ราคา เจ็ดแปดแสนนี่ทำเสร็จออกมานี่ถือว่าคุ้มเลยนะครับ งานสวยงานไม้สวยนะครับ นี่ก็จะเป็นประตู ประตูบานเปิดทางห้องนอนนะครับ แล้วก็จะมีหน้าต่างบานเลื่อนเดี่ยวหนึ่งหนึ่งคู่เอ้ย หนึ่งบานนะครับ อันนี้จะเป็นทางด้านห้องนอนครับผมก็จะ ประมาณนี้นะครับผมอันนี้ก็ห้องนอนเล็กครับผม ห้องนอนเล็กนี่ก็จะมีบานเปิดออกมาเหมือนเอ้ยไม่ใช่มันไม่ใช่บานเปิดครับ น่าจะเป็นบานเลื่อนนะครับผมนี่ครับมีร่องบางใบ ผมเป็นบานเลื่อนนะครับ บานบานเลื่อนติดกับฝาเฟียมเลยนะครับ ข้างล่างก็จะมีลาย ก็มีการตอกตะปู แต่ยังไม่ทันยังยังไม่ทันได้ส่งหัวตะปูลงนะครับ มีลายลวดลายสวยงามนะครับ นี่ก็จะเป็น ลาย แกะสลักนะครับผม เป็นไม้เต็งแกะสลัก ลายดอกไม้สวยครับ ต้องมาดูตอนลงสีนะผมว่ามัน จะสวยสักแค่ไหนนะครับผมจะทำมาอีกคลิปหนึ่งนะครับผม โอเคครับคลิปนี้นะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมอย่าลืมเข้าไปกดติดตามกดถูกใจแฟนเพจให้ผมด้วยนะครับผมแฟนเพจทีมงานช่างเต๋าบ้านน็อคดาวน์นะครับ ขอบคุณมากครับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ